สวัสดีครับ วันนี้เรามีที่นาสวยๆนะครับ มาให้คุณผู้ชม หรือว่าลูกค้านะครับที่สนใจจะทำนานะครับ ที่ที่เราจะขายนะครับอยู่โซน ตำบลไผ่นะครับอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม นี่นะครับ เส้นทางเส้นนี้นะครับก็คือออกมาจากบ้านดอนมะเกลือนะครับ ไปที่ หน้า องค์การบริหารส่วนตำบลไผ่แล้วก็ เลยไปเป็นบ้านเมี่ยงครับผมหมู่ที่ 4 นี่นะครับ แต่ที่ดินเราก็อยู่ติดคลองชลประทานครับผมนี่ เข้าไปประมาณน่าจะไม่ถึง100 เมตรด้วยซ้ำครับ มาเดี๋ยวผมพาไปดูที่นานะครับผม โน่นครับผมที่รถผมจอดอยู่ ก็มีทางเข้ามาสะดวกสบายครับ ติดคลองชลประทาน นี่ครับถึงแล้ว เป็น ล็อกเดียวเลยนะครับ นี่ เป็นล็อกเดียวเลย ทั้งหมดนะครับก็3 ไร่ 1 งาน 58 ตารางวานะครับ ใครที่กำลังมองหาที่นานะครับผม อย่าลืมนะครับ ราคาก็ 470,000 บาทครับผมตกไร่ละ 140,000 บาท แต่ผมไม่ได้คิดที่ราคาเต็มนะครับ ผมคิดที่ 470,000 บาทครับ เป็นที่นาสวยๆนะครับ อยู่โซน บ้านเมี่ยง มาบ้านดอนมะเกลือครับผมตำบลไผ่ อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับ นี่แหละครับเป็นล็อกเดียวเลยเนาะ นั่นครับผมเป็น มันมีแนวเขตที่ชัดเจนครับผมไม่ต้องรังวัดใหม่ นี่นะครับ ผลผลิตนี่ไม่ต้องห่วงครับผม สวยแน่นอน สนใจก็ทักมาได้นะครับผม ที่เบอร์ใต้คลิปเลยนะครับ นี่ครับผมทางลงก็เขาก็จัดทำไว้ ให้เรียบร้อยแล้วครับ ผมเป็นเจ้าของนะครับผมเจ้าของขายเอง ไม่ได้ผ่านนายหน้าครับ นี่ข้างๆก็จะมี บ้านของ ชาวบ้านครับผมนี่ มันก็จะมี สวนครับ สวนหอมแดงครับผมนี่ ใกล้ตรงข้ามกัน ท่านใดที่อยู่โซนนี้นะครับ หรือว่าต้องการที่นาก็ ทักหาผมได้เลยนะครับผม เป็นโฉนดนะครับนส.4พร้อมโอนครับผม